งั้นเป็นดำดงไปตลอดเลย โอ้ย
จับหัวเตะโขก
ไอ้พุ่มพวง
ใครเนี่ยสายตาเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ว่าเต้าหัวเธอใหญ่ เหมือน airport ที่เอาไว้จอดเครื่องบิน
เฉลิมชัย
ใช่เหรอ
มายังไงพี่หมี
พี่หมีเหรอ
มาเหรอเนี่ย วันนี้เอาเองเลยเหรอ
โอ้เป๊ะมาก
วันนี้เอาเองเหรอ
โอ้โห ไปแอบดูตอนไหนวะเนี่ย
ยกอายยกพระราชพระผู้เก่งกาจในเชิงรัก
วันนี้เอาเองเหรอ
เหมือนกันด้วย
ศัตรูมาตาย
เฮ้ยเดี๋ยวแห้ง
มาพูด ต้องยอมปวดตด
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
แป๊บเดียวเฉลิมชัยกูปวด
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เป็นลูกหมีได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เติ้ล
โอ๊ย
ตั้งแต่ทำอะไรเนี่ยฮะ
รับชมครับ
มาแล้ว
พุ่มพวง
เหมือนจะดีขึ้นเลยอ่ะ
สาวน้อยสาวใหญ่เปิดใจไว้สักคนถ้าใครรักตนเพราะว่าไม่ทนความนี้ปัจจุปัจจัยมีไว้ให้ใช้ทั้งปีอย่ามัวรอรีมาลองรักพี่ จะเบิด
เดี๋ยวเติ้ล เอาหัวไปโขกสิ
อ้าวหายยังหายยังเนี่ย
หายดิ
หายยัง
ยัง
มาอีกทีนึง
โอ้โห
เริ่มร้องโอ้โหแล้ว
เฮ้ยใช่เลย
โอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้กันนะ
ฉันเจอดำดงอยู่ได้เจอแสงสีที่สวยมากมายไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหวดูสวยโดดเดี่ยวมันก็เส้นเดียวเดียว อยากตามมีแฟนเกี่ยวแค่ข้างกายอยู่คู่กับเยอะตาคู่กับเยอะไม่สวยไม่ใช่คุณเอกจะตายถ้ารักกันแล้วก็ไม่แพ้ไม่ได้สมัยทีเด็ดเรื่อง7 โมง
นี่ใครเนี่ย
ทำอะไรกับกูก็ทำไปอย่างนั้น
นี่ใครเนี่ยดำดงเหรอ
ใช่
งั้นเป็นดำดงไปตลอดเลย โอ้ย
จับหัวเตะโขก
จำได้แล้ว
ทำไมไม่เป็นดำดงแล้วล่ะ
กูเป็นมาเป็นเดือนแล้วให้กูเป็นคนอื่นมั้งเถอะ เสมาน้องพี่
เอาจำได้แล้วเหรอ
จำได้เลยอ่ะ
จำได้เลย
อืม
เออจำ
มึงก็ไม่ยอมหัวกูโขกเกินนั่น
ไม่ใช่แล้ว
แล้วถ้าเกิดเป็นดำดงอะ
เป็นเดือนแล้วเนี่ย
เป็นเดือนที่หายเหรอ
เป็นเดือนที่เป็นเนี่ย
เจ้าจริงๆด้วย
จริงเธอเชื่อสักทีหนึ่งแล้วนะ จะให้เป็นใครอีกล่ะ
แต่เราไม่เชื่อ
เจ้าไปไหนมาเจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอ
อยู่
แล้วเจ้ามากับใครเนี่ย
นี่ไอ้หยงเนี่ย
โอ้กูสาช่วยไว้แท้ๆ
แล้วสองคนนั้นเป็นใคร
อันนี้ลูก อันนู้นอะ
พง
ใครวะไม่รู้
ใครเนี่ย
จำของฉันได้ไหม